อันนี้มโนลานางเออ โอ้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 ยนะ ละยาเอ๋ยยานางอ่อนน้อยสวมปีกกับหางน้อยยาเอ๋ย ย่อเย็นยกดังหงขันเหินฟ้า มโนลาสิขอฟอน อละซ้อนให้เจ้าเบิ่งยานางเอ๋ย โอ้ยได้หนอกับทั้งฝูงไผ่นอนสาบานได้ซื่นสม ปูนางเอ๋ยยานางเอ๋ยว่าแล้วยกยืนกลมมือกราบผู้ถวายเดน ปูยานางก็คือกันไปแผ่นดอกคนพอง มโนลานางขอน้อมขออภัยกูสู่ทาง ปูญาเอ๋ยเมืองเป็นจานเบิดความภูมิ ผู้มาหุ่มดอกเฮนะ ผู้เฮนะ เออเออเออ มโนลาขอน้อมขออภัยกูสุดท้าย เมืองเป็นจานเบิดพวงคุมผู้มาหุ่มดอกแฮนะ ยา ปู เบิ่งเด้อมโนลาสิฟอนให้ปูกับยาเบิ่งงามๆ
เออฟอนซาลูกฟอนซานี่ปีกกับหางโอ้ยจะเป็นงามเด้สวมเขาละฟอนซา
โอ้ยงามอีหลีงามแท้ๆเกิดมาจนเฒ่าปานนี้บ่เคยเห็นคนฟ้อนงามปานนี้จักเทื่อเนาะแม่เนาะ
โอ้ปัดปัดปัดโทษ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 มันคืองามแท้บ่เคยพอเคยเห็นจักเทื่องามเอากระดักกระเดีย
อันนี้ล่ะพ่อเอ้ยพ่อ โอ้ยได้หนอพ่อนางแอนก่อนให้ยาเบิ่งในตาได้หนอ บาดนี้หัวหางยกปีกคอดอกหางคิ้ว จังว่ามือสิบนิ้วประนมลงกลมใส่ยายานางเอ้ย โอ้ยได้หนอท่านี่สวยเลิศลำสิถึงกำดอกแก้วเมือง มโนลานางเอ๋ยนางสิกวยปีกเกืองบวยโบกมือถวายยาเอ๋ย เทพนมน้อยนายสิสังลาดอกไม้ลาง นางขอลาโนไปแล้ว นางขอลาโนไปแล้วเป็นจัดเอ้ยบ้านผู้ยัง ขออำลา เพียงเท่านี้ ปู่กับย่า มโนลาขอลาไปก่อน
โอ้ยมาก่อนงามจังเนาะลูกอะพ่อ
ขออำลาเพียงเท่านี้
พอมันเบิ่งแม่บุญ
สีทนอายอย่าสตาบ ปู่กับย่า มโนลาขอลากลับบ้านก่อน อายสีทนกลับมาบ่ต้องให้ตามมโนลา ตามจังใดกับบ่ถึงดอกมันไกล มโนลาลาก่อน
ห่วย
ว้ายว้ายว้ายคือเป็นจังซันเอาแล้วไปแล้วเอาไปแล้วไปแล้วเอา
โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปอีหลี
พาข่อยไปสู่กรรมที่สองเท่าเพิ่นเต้าคืน เน้นท้องคำให้สะเอ็นตะหัวคำบ่ทันหยุด รีบลงมาแล้วลุดสัวจานไว้เป่า ข่ายกับข้าวเทวาท่านบันดาลใจคนสัวให้ตั้งตัวสำนึกพอความชั่วที่ก่อกรรม ให้ทำดีเถื่อสิซ้ำเพื่อผันพรอกุศลเป็นมงคลติดตัวแก่มหาไปบ้าง คุณความดีที่ทำสร้างเพี้ยนมาโดยตลอดแหลกกับคุณพ่อแม่แล้วบ่พ่อกำเกิงกลาง คุณพ่อแม่จังลบล้างบุญเพิ่นมาหาแดง ตอนสองเขือและสาวแพงทรงใจอภัยทาน กำบันดาลถึงเจ้ามหาแดงข้างยิ่งใหญ่บอกให้รถจอดได้สิลงข้ามเมนาที หนทางคงจังสี่ลงเรือลัดคือสิหมอ ข้ามปากไปหารถต่อเอาทางพุ่น กำบังบุญมาหาไว้เรือโดยสารปันบ่เลนมี เรือแก้วลองแก่นลำหน่อยกันลองมา มหาแดงบ่ได้สาพาเน้นนางเรือแก้ว ลองตำแถวเจ้าพระเจ้า ใกล้เที่ยงคืนแล้วตอนนั้น เรือแก้วดันอยู่กลางน้ำพันวนเวียนแต่มองเก่าแก้วเท่าใดก็บ่เคลื่อน ไปเท่าใดก็บ่เคลื่อนไปนาละหามัน ในขณะครั้งนั้นเรือใหญ่ปันมาถึง คืนปันผู้กระดึงสักถึงเรือแก้วน้อย เรือมหาลำน้อยน้อยก็เอ็นเอียงตานบ่อยู่สู่เท่าใดก็บ่มุมโลดจมมิ่งแม่นบ่ผู้ แม่ของข้าเพิ่นบ่หูดอกความสัวมหาแดงคนทำกำนุนเลงแม่นาทีเลยเห็นแกง มหาแดงเลยตายหม้อยกลางนาทีแม่น้ำใหญ่พอได้เห็นนอดหน้าบิดาเทละแม่คิง โสดจมมิดอิง ติ่งลงตำกำบังบุญ บ่ท่านเป็นหอดเจ้าคุณโสดด่วนมรณะเมียน เหลือแห่งเพียรทำสร้างกุศลมาโดยตลอดออดบันไปหลงคิดชั่วลืมถิ่มพ่อแม่ตน อุทาหรณ์เป็นบอกว่านี่ละคนบาปล้นน้ำโนเทวทัตคอยขจัดองค์พุทโธ สำนึกโตขึ้นมาได้ ว่าสิไปเห็นหน้าพระสัมมาเลยบ่ฮอดจอบจมดินก้อนซ้ำกำตองระวางทาง ให้ม้วนมิตรคิดบางๆในเรื่องมหาแดง คนทำกรรมรุนแรง เพิ่นมาหาเลยตายซ้ำเหลือเน้นคำสีแก้วกับคนเจวเรือฟังเน้นคำน้ำเรื่องนี้มาเว้าดอกโซฟัง ตั้งแต่ขังเป็นนุ่มไม่จดจำบอกกะดำเขียนพญาทรงไม้แป้นโห เพื่อเป็นบทเรียนรู้ให้ซุ้มเฮาได้คิดทำคุณเข้าน้ำพ่อไม่เลี้ยงเฮานั่นจังใหญ่สูง กว่าลูกลูกสิลดลุงพ่อและแม่แทบหมดตัว อย่าเป็นงัวลืมตีนดังมหาแดงผ่าน สิมอมแมมผิวคำกายดำคือก่อนทานก็ตามแล้วถึงแม่ทานสิหูพางกำเกกะจริงแค่พ่อแม่เฮา ให้มวนมิตรหมู่เจ้าสำนึกในพระคุณ บุญสิตามคือเงาซอยเฮาบัดยำอ่อน คุณบิดามารดาสินำคุ้มขจัดไปทุกบาทอย่างไปบ่วางพ่อแม่ทิมสิจมวังแห่งอบาย ขออ่อนพวกน้องอายพ่อและแม่อะไรหา คุณบิดามารดาก่อนสิโดนต้องไหววอนทุกขึ้นคำก่อนกาดำคนเจสิเอวังไว้สากงหวังว่าก่อนผู้ข้าคงมีบางดอกส่วนดี หากบทก่อนในเรื่องนี้มีคุณค่าพอเหมาะสม ขอประนมมือนบต่างถูกเทียนขันย่อไว้ แทนบุพามาลาไม่แทนมาไลอันหอมคุณผู้สาคุณผู้ปันบังเกิดเก่าไปถึงเขา ไปจนทอง สัวนิรันดร์เอ้ยไปจนเท่า สัวนิรันดร์เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยละนา อันนี้ล่ะพี่เอ๋ยพี่ นางดีใจแล้วละอายถ้าพี่บ่มาลวง นางก็มีแห้งคิงถ้าพี่ใส่บ่มาต้ม ขั้นแม่สมใจน้องใจนางเอ๋ยบ่อยากห่าง สมใจนางบ่อยากห่างไกลข้างห่างพี่ใส่ โอ้ยเด้หนอนางเลยเห็นมอมอายต้นพี่สังงามงดเด้หนอ สั่งมางามเอาเหลือสีลื่นคนทั้งไทย มองทางผัวดอกทางซ้าย มางามหลายเทนอ โอ้ยเดนอพอปัญญาอยู่ป่าโอ้ยลงย่อยสู่แผ่นดิน รุ่นนี้เอ๋ยโอ้ยเนอ โอ้ยเดนอนางเหลียวเห็นแถบดินมองพี่งามไปหมดนอพี่เอ๋ย มองเห็นความงามงดออกอยู่ในเลือนลาง อันนี้บุญพลาสร้างของรุ่นนางได้มองเบิ่ง โอ้ยได้หนอเห็นแต่หึงน้องกะหูความงามอายดอกอยู่ใน รุ่นนี้อดบ่ได้ ส่วนเขาบอนนอนเตียงแน่นอ สินอนเฮียงกะดำคำคืนวันนี้ เลี้ยวมองโตดำปีภายในนั้นลูกคง ละสาวรุ่นนี้นาทนองนางเห็นอาย แม่นดังทอง โอ้ยน้อโอ้ยน้อ นะ